안녕하세요 ศศลักษณ์ 입니다 ศศลักษณ์ไหประโคนครับ
สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้หลังจากที่ศศลักษณ์ไหประโคได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ Jeonbuk ฮุนไดมอเตอร์โดยเจ้าพีจะใส่หมายเลข 28 เรามาฟังกันดูว่าชาวเกาหลีเขามีความคิดเห็นอย่างไร กับการเปิดตัวในครั้งนี้ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่1กันเลยนะครับเขาเข้ามาให้ความคิดเห็นว่า นานมากแล้วนะที่เราไม่มีกองหลังตัวต่างชาติ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ฉันอยากเห็นฝีมือของคุณแล้วทำมันให้เต็มที่เลย ความคิดเห็นคนถัดมา นอกจากธีราทรและชนาธิปแล้วศศลักษณ์นี่แหละจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของไทย ความคิดเห็นต่อมา ขอแสดงความยินดีในการเข้าสู่สโมสรแห่งนี้ ความคิดเห็นถัดมานะครับเขาก็เข้ามาให้ความคิดเห็นโดยโชว์ทักษะภาษาไทย สวัสดีครับองค์บากขอบคุณ ความคิดเห็นถัดมายินดีต้อนรับนะผมจะเฝ้ารอวันที่คุณแสดงผลงานที่ดีให้กับสโมสรเรา ความคิดเห็นถัดมานะครับ พวกทีมเจลีกคงอยากได้เขาเหมือนกันแต่เราได้คว้ามาก่อนนี่มีขิงมีขิง ความคิดเห็นถัดมานะครับในที่สุดก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วพวก คนต่อมานะครับเขาให้ความคิดเห็นว่าเขาให้สัมภาษณ์ได้ดีเลยนะและมีการวางตัวที่เหมาะสม ความคิดเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาชื่นชมภาพลักษณ์ภายนอกของศศลักษณ์ ศศลักษณ์นายดูดีเลยนะสงสัยว่าทีมจะคัดหน้าตาผู้เล่นด้วยใช่ไหม ความคิดเห็นถัดมาฉันอยากเห็นฟอร์มการเล่นของเขาแล้วโชว์มันออกมา ความคิดเห็นถัดมานะครับเขาเข้ามาวิเคราะห์ว่า เป็นห่วงที่ด้านซ้ายมีผู้เล่นอย่างคิมจินซูและปาร์คจินซุงอาจจะลำบากหน่อยนะ ความคิดเห็นถัดมาดูค่อนข้างจะดีใจเลยนะครับว่าตอนนี้ฉันฮึกเหิมมากลุยเลยไปเอาแชมป์มา ความคิดเห็นถัดมานะครับ เข้ามาให้ความคิดเห็นว่า เขาไม่ได้มาสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองหรือทีมชาติ แต่เขามาเพื่อทำให้ทีมเราสมบูรณ์ ความคิดเห็นถัดมาครับ ฉันเคยเห็นเขาเล่น ฝีมือไม่ธรรมดา ทั้งรับและรุก ที่สำคัญคือเล่นได้ทั้งสองเท้าด้วยนะ ความคิดเห็นถัดมาเข้ามาชื่นชมเลยนะครับว่า แค่ได้ยินว่ามาจากบุรีรัมย์ก็ไม่ธรรมดาแล้ว เพราะบุรีรัมย์เล่นงานทีมจากเกาหลีอยู่บ่อย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ยินดีต้อนรับนะศศลักษณ์ตั้งใจเล่นเพื่อแชมป์ ความคิดเห็นถัดมาเข้ามาเปรียบเลยเลยนะครับว่าคนไทยคงมีความรู้สึกเหมือนคนเกาหลี ในตอนที่ปาร์คจีซองเข้าร่วมกับทีมแมนยู หวังว่าจะแสดงผลงานที่ดีนะ ความคิดเห็นถัดมานะครับ เขาเข้ามาสอบถามก่อนเลยว่า ไม่ทราบว่าเขาเล่นแบ็คตำแหน่งใด ไม่ว่ายังไงก็ขอให้ทำผลงานได้ดีนะ ความคิดเห็นถัดมาเลยนะครับ เขาเข้ามากล่าวว่า Jeonbuk เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเกาหลี นี่อาจจะไม่ง่ายเหมือนไทยลีกนะ แต่ก็ขอให้ทำผลงานได้ดี เป็นกำลังใจให้ ความคิดเห็นถัดมา ที่เจลีกก็มีนักเตะไทยตำแหน่งนี้ฝีมือไม่ธรรมดา ถ้าได้คนนั้นมาก็คงดี แต่ไม่เป็นไร หวังว่าศศลักษณ์คนนี้จะทำผลงานได้ดี เขาคงจะหมายถึงธีราทรนะครับ เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายเหมือนกัน ความคิดเห็นถัดมา หากนักเตะไทยคนนี้ทำผลงานได้ดี ในอนาคตอยากจะนำเข้านักเตะไทยอีก ความคิดเห็นถัดมานะครับ อดีตเคยมีปิยพงษ์ที่แข็งแกร่ง ตอนนี้ศศลักษณ์จะต้องทำมันให้ได้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวเกาหลี โดยเข้ามากล่าวว่าเป้าหมายของ Jeonbuk คือแชมป์ เราจึงหาตำแหน่งที่กำลังขาดอยู่ ทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเกาหลีบางส่วนหลังจากที่ได้ทราบข่าวอย่างเป็นทางการ ว่าศศลักษณ์ ไหประโคนจะได้ไปร่วมทีมกับ Jeonbuk ฮุนได หนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเคลีก หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ